ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oned.net ก็ได้ค่ะ
ผู้ชมฮะช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกดอกออกผลหลายคนชอบกินพี่ชาคริตจะทำสวนทุเรียน
ครับ ใช่ใช่เขยจันไง
ทำกับแฟนของเขาใช่แต่ปรากฏช่วงนี้ฝนมันตกเยอะมันช่วงมรสุมแล้วพอฝนตกเยอะเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นฮะหลายคนเคยซื้อทุเรียนเป็นลูกๆจะเจอปัญหานี้พี่คิว
ใช่ครับ
ไส้ซึม
ไส้ซึม
เพราะว่าเขามีเรื่องเศร้าอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ซึมอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าไส้มันมีน้ำซึมเข้าไปตรงแกนทุเรียนเนี่ยมันจะแบบเน่าๆเปื่อยๆแล้วรสชาติมั่นจะไม่ดีแล้วปรากฏว่าสวนทุเรียนเขยจันทร์ของพี่ชาคริตกับพี่แอนภัททิราแฟนเขาอะนะฮะ
เอ อ ใช ครับ
เจอพายุฝนถล่ม
ใช่นะฮะ
ทุเรียนที่มีลูกค้าจองไว้เนี่ยมันก็เลยเริ่มมีปัญหาว่าจะเสี่ยงไปเจอไส้ซึมหรือเปล่า
ถูกแล้วพี่แอนพี่ชาคริตเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาท้อนะเพราะเขาอยากได้ผลผ้ลิตที่ดีที่สุด
โอ ใช่
ส่งตรงถึงมือของผู้บริโภคแต่ว่าแน่นอนแหละคนก็คาดหวังเพราะว่ามันเป็นส่วนของเขาไง
โอ้ ครับ
ครั้งนี้เขาก็เลยต้องประคบประหงมหน่อยคัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดและถ้าเกิดสินค้าเนี่ยสำหรับผู้บริโภคได้รับไปไม่ถูกใจพี่ชาคริตกับพี่แอนยินดีให้เคลมเอาเงินคืนไปเลยครับ
คนที่อยากกินทุเรียนเราขอบคุณมากที่อุดหนุนเราขอให้เข้าใจธรรมชาติของทุเรียนด้วยถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็มาคุยกันแล้วเราก็จะแก้ไขให้แต่บางครั้ง100ลูกมันอาจจะต้องมีหลุดๆที่มันผิดพลาดบ้างซึ่งตรงนี้ด้วยความที่เราเป็นผู้ประกอบการเราก็มีมาตรการให้เขาสามารถเคลมได้ด้วยความเป็นทุเรียนนะคนบริโภคผมว่าก็ต้องเข้าใจเยอะๆด้วย ว่าในภูหนึ่งอย่างหมอนทองเนี้ยมันก็สุกไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่บางคนก็ต้องการให้มันสุกเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นธรรมชาติของเขาอ่ะ
พูดตรงๆนะตั้งแต่ขายมาเหมือนจะเท่าทุนเลยค่ะ
ใช่เพราะเราอยากให้ทุกคนเพราะเราอยากให้ทุกคนได้กินในราคาที่จับต้องได้แล้วเราก็พยายามที่จะแบบไม่ให้สูงเวอร์แต่ว่าอย่าลืมว่าในการดูแลในแรงงานในการขนส่งทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดและยิ่งยุคนี้ทุกอย่างราคาขึ้นหมดเราก็พยายามสมเหตุสมผลที่สุดเพราะเราก็เข้าใจหัวอกของลูกค้าเหมือนกันก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจหัวอกของพวกเราด้วย
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในยุคที่ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะเข้าใจเนี่ยผู้ประกอบการอย่างพี่ชาคริตเจ้าของสวนเขาก็เข้าใจผู้บริโภคอยากให้ของที่ดีที่สุดถ้าไม่พอใจเอาเงินคืนได้
โอ้ ครับ คือซื้อไปแล้วไปผ่าเจอมาเอ้ามันไส้ซึมอย่างเงี้ยพี่ชาคริตยินดีคืนนะ
ถูก ใช่แต่ถ้าเกิดผ่ามาเจอไส้ตันเนี่ยต้องไปจิ้มซีอิ๊วกินนะ
ใช่เพราะเป็นไส้หมูอะไรครับเนี่ยไม่ได้อยู่ข้าวต้มแสงใจโภชนาโอ้โห
เอ้ ยไม่ใช่ แต่คุณผู้ชมครับคนที่เป็นลูกค้าก็ต้องเข้าใจพ่อค้าแม่ค้าด้วยอยู่แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าผมว่าทุกอย่างมันจะได้เรียกว่ามียิ้มยิ้มกันนะ
เนาะ โอ้นะส่วนเกษตรกรทุกท่านชาวสวนทุกคน
ครับ
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะหลายๆคนก็พร้อมจะเข้าใจคุณแหละว่าถ้าเกิดว่าผลผลิตออกมาเอ้ามันเจอแบบนี้เนี่ยหลายคนก็พร้อมจะปรับความเข้าใจ
ครับ ถูกครับ
นะ